อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย ครับผมครับสวัสดีครับผมKUNMAN GAME CHANNEL นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Scribble Rider นะครับผมเฮ้ยเผอิญผมไปเจอเกมนี้มานะครับผมใน Facebook นะเฮ้ยเห็นมันเด้งมาในหน้าโฆษณานะครับผมเฮ้ยแล้วก็รำคาญแล้วก็เลยกดมาลองเล่นดูนะฮะพอลองเล่นได้หนึ่งตานะครับผมเฮ้ยเคนี่มันใช้ได้นี่หว่า <laughs> โอเคครับผมมาวันนี้ก็เลยมาลองเล่นให้ชมกันนะครับผมมาก็ไม่มีอะไรมากครับผมให้เราเอาแบบวงล้อรถของเรานะครับผมลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็ทำการแข่งขันกับคนอื่นว้าวก็ในแผนที่นะครับผมก็จะมีอุปสรรคต่างๆให้เราแบบได้ออกแบบนะครับผมแล้วก็แก้ไขปัญหานะอย่างเช่นปุ๊บนี่ในพื้นที่เรียบๆแบบนี้ แล้วก็เขียนวงล้อกลมๆแบบนี้ไป นี่ถ้าสังเกตนะโอ้โหมีการแข่งขันกับคนทั่วโลกด้วยนะนี่นักแข่งจากประเทศอังกฤษครับผมโอ้โหนำหน้าเราไปแล้วว่ะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องเจอวงล้อแบนๆแบบนี้ โอเคเฮ้ยมีแทมเบอรีนด้วยเอาถึงเฮ้ยใส่รอบแรกเราจะแพ้ป่ะรอบแรกเราแพ้แน่ๆครับผม เฮ้ยแต่ว่าไอ้วงล้อแบนๆแบบนี้ในน้ำเราวิ่งเร็วมากครับผม เฮ้ยผมขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โหเค โอ้ยเขาจะฟุกเลยครับผมนี่แหละครับผมไม่มีเลยมากเกมนี้ แต่เกมนี้นะครับผมมันเสียอยู่อย่างหนึ่งทุกครั้งที่เราแข่งขันเสร็จปุ๊บมันจะมีโฆษณาเด้งมาทุกครั้งเลยนะโอ้โห แล้วก็ได้รางวัลมาเยี่ยมไปเลย มาเข้าสู่รอบการแข่งขันต่อไปดีกว่าผมว่านะปึ๊บนี่รับรางวัลมาเลยชวบโอ้โหได้มา133เหรียญเอ้ยปลดล็อกกับผมมอเตอร์ไซค์คันใหม่แล้วก็รู้สึกว่าจะมี skin การแต่งตัวใหม่ด้วยนะเยี่ยมเลยแต่ว่ายังครับผมอยากจะเก็บเงินให้ได้มากกว่านี้นะ ต่อไปเราจะออกแบบล้อแบบไหนดีนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเอาแบบ สี่เหลี่ยมแบบนี้ มาเลยนี่นักแข่งจากประเทศสหรัฐอเมริกาเหรอผมไม่มั่นใจนะครับผมว่ามันคือคนจริงว่าเป็นบอทนะโอเคแต่ว่าที่แน่เล่นแล้วมันก็เป็นใช้ได้ครับผมเฮ้ยโอ้โหนี่มาเด้มาเด้ พื้นที่น้ำแข็งแบบนี้นี่ต้องเปลี่ยนล้อเป็นรูปดาว ปุ๊บ นี่เป็นวงกลมเฮ้ยแค่ตรงนี้เป็นแนวดิ่งต้องเป็นใบพัดแบบนี้ ให้เราออกแบบล้อนะฮะ นี่เฮ้ยพื้นที่เรียบๆแบบนี้ต้องเปลี่ยนไหมเนี่ยเปลี่ยนเป็นดาวโชว์โอ้โหใครชนะผมชนะครับผมโอ้โหแบบฉิวเฉียดมากๆเลยให้ตายเถอะนึกว่าแพ้ซะแล้ว ได้เงินรางวัลมาครับเยี่ยมไปเลย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมในขณะที่เราแข่งขันเราสามารถที่จะออกแบบล้อได้ตลอดเลยนะ ต้องดูจากพื้นที่ด้วยนะครับผมว่าเป็นพื้นที่น้ำเป็นพื้นที่ดินผมว่า ล้อดาวเนี่ยนะครับผมสุดยอดที่สุดแล้ว เกาะถนนโอ้โหแค่พุ่งกระโชดนี่เป็นไงล่ะวงล้อของซาตานนี่โอ้โหบินก็เฮ้ยแต่ว่าบินไม่ค่อยดีบินต้องใช้ใบพัดแบบนี้ มาแล้วปุ๊บล้อดาว โอเคไปต่อ โอ้โหโคตรโหดโคตรโหดทนทะลุทะลวงเฮ้ยล้อแบนครับผมล้อดาว อึ๊บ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  นั่นแหละเราต้องเป็นที่หนึ่งนี่เป็นพื้นน้ำแข็งนะครับผมสงสัยต้องใช้ล้อดาวโอเค เรียบร้อยโอ้โหทำอะไรอยู่อ่ะช่างชื่นช้าเหลือเกิน รับเงินรางวัลเลยดีกว่าในตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะกดดูโฆษณาเพิ่มเติมได้นะครับผมเพื่อที่จะรับเงินรางวัลเป็น2เท่านะเอ๊ผมว่าเรามาเปลี่ยน skin ดีกว่าเฮ้ยผมอยากได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ครับผม เราเอาเงินที่เราได้มานะครับผมมาซื้อของนี่มีมอเตอร์ไซค์ chopper ด้วยว่ะ เอา chopper ดีกว่าครับผมกด buy ไปเลยแล้วก็มีในส่วนของวงล้อ วงล้อไม้เหรอ เฮ้ยผมเอาวงล้อแบบอันเก่าดีกว่าครับผมเป็นสีดำๆนะแล้วก็เปลี่ยน skin ใหม่นะครับผม เอาเป็นนี่ไอ้หนุ่มชุดแดงฟรีด้วยนะไม่ต้องเสียตังค์โอเคครับผมมาลุยกันต่อเลยดีกว่า โอ้โหเก็บเงินเอาไว้แต่งรถเนี่ยมาวันนี้เราจะไปด้วยล้อดาวนี่6 7 8แฉก9 10แฉกเลยครับผม มาเลยปึ๊บ มาเด้มาเด้โอ้โหแค่พุ่งกระชูดโอ้โหไร้ผู้เทียมทานไร้ผู้เทียมทาน นี่เป็นไงล่ะครับผม เฮ้ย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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ เอาเด้เอาเด้ปึ๊บ นี่ตอนลงก็เจ๋งตอนลงก็เจ๋งโอ้โหเป็นไงล่ะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่านำริ้วเลยครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับผมชัยชนะเป็นของเราอีกแล้ว รับเงินรางวัลกันเลยดีกว่านี่ลุยต่อกันเลยครับผมโอ้โหกำลังมันเขาบอกครับผมเกมนี้เล่นแล้วเพลินมากๆเลย <laughs> นี่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจนะชาวอินเดีย นี่มันต้องเจอล้อแบบนี้ ปึ๊บ เกมนี้นะครับผมถ้าหากว่าใครมีทักษะในการเขียนค่อนข้างที่จะดีนะฮะจะได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่าเราจะแบบเขียนได้เร็วกว่าคนอื่นไง นี่พื้นที่ทะเลทรายเฮ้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 ยฮึบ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  ฮึบฮึบไอ้ฉันนำหน้าแล้วเห็นไหม โอ้โหแค่พื้นที่ภูเขาก็ยังไม่กลัว ไปไปไปชนะครับเรียบร้อยนี่ เอ้ยอยากเจอใครก็ได้ที่ทำให้ฉันรู้จักคำว่าพ่ายแพ้เฮ้ยไม่เคยรู้จักเลยคำนั้นน่ะ โอเคครับผมนี่เป็นไงล่ะ โอ้โหเฮ้ยปลดล็อกตัวละครใหม่ว่ะ นี่มาลุยกันต่อดีกว่า วันนี้จะออกแบบไหนดีครับผมเอาวงล้อดีกว่าสงสารเด็กครับผมให้เด็กมันเอ้ยได้รางวัลบ้างนะ ปุ๊บโอเค ล้อใหญ่ล้อใหญ่ครับผมล้อใหญ่ได้เปรียบนะฮะล้อใหญ่ได้เปรียบปุ๊บปุ๊บ ไปแล้วฮะไปแล้วครับผม ปุ๊บลงน้ำก็เปลี่ยนนี่ครับผมเปลี่ยนเป็นขีด ขึ้นเป็นดาว ปุ๊บ จึ๊บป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 ึ๊บเป็นขีด ปุ๊บ โอเคเป็นวงกลมนี่โคตรเร็วโคตรเร็วบอกไปเลยโอ้โหเฮ้ยอันนี้ต้องขีดอึ๊บ นี่เฮ้ยไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมาทำอะไรอยู่เฮ้ยกระจอกจริงๆพวกนี้ รับเงินรางวัลไปเลยปึ๊บ นี่โอเคครับผม มาแข่งกันต่อดีกว่าครับผม ดูซิว่าต่อไปเราจะเจอสนามแข่งแบบไหนครับผม ข้างหน้าเป็นลูกหน้ากลมๆนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะทำล้อแบนๆแล้วกัน เผื่อจะเกาะได้ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โอเคไม่โอเคครับผมแบบนี้ช้าเกินไปแล้ว เฮ้ยพื้นน้ำแข็งต้องใช้ดาวนี่เป็นยังไงล่ะ ไปเลย วงกลม เฮ้ยอันนี้ต้องขีดดาวมาครับผม ปึ๊บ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 ดาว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 มาแล้วโอ้พื้นลาวาเหรอนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปสิขึ้นไปสิ เรียบร้อยครับผมโอ้โหแค่ รับเงินรางวัลกันไปเลยแบบนี้ โอเคครับผมปลดล็อกตัวละครใหม่นะครับผมโจรสลัดไหนดูซิ ก็ไม่เห็นจะปลดล็อกนี่ หรือว่ายังไงครับผม อาจจะต้องรอก่อนหรือเปล่า ตัวละครก็เป็นแบบเดิมนะฮะ ไอ้นี่ต้องใช้เงิน100 บาทผมว่าผมเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าป่ะใช่ไหมอย่าไปซื้อดีกว่าเก็บเงินเอาไว้ก่อนดีกว่ามอเตอร์ไซค์ก็เป็นแบบเดิมนะฮะ ล้อก็มีล้อขนมปังโผล่มา ไม่โอเคไม่โอเคครับผม นี่เอาเป็นดาวเลยครับผมดาวเนี่ยฮะสุดยอดแล้วมาเลย เอ้ยปุ๊บไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ พยายามเขียนให้เสถียรที่สุดนะครับผมทั้ง4ด้านนะผมว่าเราจะได้เปรียบมากๆเพราะว่าล้อมันจะหมุนได้เร็วไง ปุ๊บนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหลงน้ำลงน้ำลงน้ำโอ้โหโอ้โหจะเร็วไปไหนเนี่ยจะเร็วไปไหนเนี่ยโอ้ยรอผมด้วยครับลูกพี่ไปแล้วไม่รอแล้วโอ้ยโอ้โหฉิวเฉียด ฉิวเฉียดครับผม ไอ้นี่ เกือบจะเสียแชมป์นะครับผมเมื่อกี้นี้โอ้โหหรือว่าเราจะประมาทไปหน่อยเอ้ยได้มอเตอร์ไซค์วัวมาครับผมอันนี้สุดยอดเลยแต่ว่าไม่เอาครับผมของผมเท่กว่ามาเราจะเขียนดาวให้เสถียรแบบสุดๆเลยนะฮะทั้ง4ด้าน เฮ้ยไม่เสถียรเลยวะโอเคครับผม ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสเฮ้ย ไปแล้วมาแล้วนี่ความเร็วระดับนี้ปึ๊บกระโดดเอ้ยลงลาวาแล้วปึ๊บ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยผมไม่มั่นใจนะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นบอทว่าเป็นผู้เล่นจริงนะฮะเฮ้ยทำไมมันกระจอกอย่างนี้วะเนี่ยโอเคป่ะปึ๊บ เรียบร้อยครับผมโอ้โหอยากจะเสียแชมป์อ่ะอยากจะเสียแชมป์เหลือเกินใครก็ได้ช่วยทำให้ฉันเสียแชมป์สักที จัดไปนี่ โอเคครับผม อ๋อผมเข้าใจแล้วครับผมคือเราต้องเก็บขวดน้ำยาสีชมพูให้ครบ14อันนะถึงจะปลดล็อกรถวัวนะครับผม มาด่านนี้เฮ้ยนี่อะไรอ่ะข้างหน้านี่คืออะไรอ่ะ เป็นกำแพงสูงๆว่ะเฮ้ย ลองดูลองดูครับผม เฮ้ยจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เฮ้ย มันขวางกั้นขนาดนี้อ๋อต้องปีนป่ายไปให้ได้มาดาว ดาวเฮ้ยดาวก็ไม่ไหวว่ะมันชันเกินไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอามันนำแล้วให้ตายเถิดเราเสียแชมป์แน่งานนี้ เอ้ยไม่ยอมปุ๊บ เปลี่ยนไปใบพัดได้ไหมไม่ทันแล้วว่ะ ใครโอ้เสียแชมป์แล้วให้ตายเถอะ เฮ้ย เมื่อกี้ประมาทไปหน่อยนะฮะมา คราวนี้เอาจริงแล้ว เอาล้อแบบไหนดีเอาล้อแบบกลมๆใหญ่ๆดีกว่าพื้นที่เรียบๆแบบนี้ มาเลย ไปโอ้ไปแล้วครับผมนำหน้าแล้วเอ้ยนี่เป็นพื้นน้ำแข็งพื้นน้ำแข็งเอ้ยเอ้ยพื้นน้ำแข็งต้องใช้แบบนี้ใช้ดาวใช้ดาว เฮ้ยผมว่าพื้นน้ำแข็งนี่ดาวนี่สุดยอดละเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โหอุปสรรคมันมากมีครับผมอุปสรรคมันมากมี ไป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  นี่ ไปได้ไหมโอ้พื้นน้ำแข็งนี่สบายมากเฮ้ยนี่พื้นน้ำนี่หว่า ปึ๊บเฮ้ยจะถึงอยู่แล้วชนะใสๆ โอ้ได้แชมป์อีกแล้วครับผมสุดยอดไปเลยโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถือว่ามารีวิวเกมให้ดูแล้วกันเฮ้ยเกมนี้มันโฆษณาใน Facebook ค่อนข้างที่จะบ่อยนะก็เลยลองจัดมาเล่นให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะเฮ้ยถือว่าโอเคนะครับผมเล่นแบบเพลินๆมันๆนะฮะก็ถ้าหากว่าผมเจอเกมอะไรแปลกๆใหม่ๆน่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ชมกันอีกครั้งนึงแล้วกันโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย